ไข้ทับฤดู เยี่ยวติดติดขัดขัด เยี่ยวบ่สะดวก เอาต้นโทงเทงไปตำสด คั้นเอาแต่น้ำ ผสมเหล้าขาว ดื่มประมาณหนึ่งเป๊ก 1 ชั่วโมง ทับฤดูหาย สองสามครั้ง เยี่ยวพุ่ง ยางน้ำนมราชสีห์ ติ่งเนื้อ ขี้แมงวัน ทาเลย 7 มื้อ บ่มีแผลเป็น สลายนิ่ว น้ำมะพร้าวหนึ่งแก้ว สารส้มประมาณนี้ บดละเอียดเทใส่ คนให้เข้ากัน กินก่อนนอน 3 ถึง 5 มื้อ นิ่วหลุด นิ่วหลุด ทาปุ๊บหายปั๊บ เถาตำลึงทุบ ทาแก้ลมพิษ ทามื้อละสองสามเทื่อ เซาอีหลีเด้อ สิบอกให้
รากผักโขมหนาม รากผักโขมหนาม ต้มดื่มแทนน้ำ เรื่องตกขาวหายไปแน่นอน
ริดสีดวงดาก แพ้หมากกูด เพียงแค่เอาบักกูดมาขึง มาขึง พอให้น้ำที่ผิวมันออก ยัดใส่รูก้นหรือรูทวาร นั่งทับไว้ 3 ถึง 5 นาที บ่เกิน 3-4 มื้อ หัวริดสีดวงฝ่อ รากหญ้าคา ตะไคร้ หรือว่าหัวคิงไค ใบเตย ต้มดื่มเป็นประจำ ล้างไตดี บำรุงไตเยี่ยม ป้องกันนิ่วสุดยอด หายเป็นปลิดทิ้ง ต้นครอบจักรวาล เอารากต้มดื่ม พิษกระบูน พิษสำแดง หายเป็นปลิดทิ้ง ลูกใต้ใบ ใต้ใบ เอาทุกส่วนต้มดื่ม หนึ่งแก้วหนึ่งคืน ไข้ทับฤดู หายแน่นอน รากผักโขม พลังป๊อปอาย รากตำลึง ดองเด้อพ่ออาว แม่เสี่ยว แลงละเป๊ก แลงละเป๊ก จังซี่เลย ซี่เลย เจ้าเคยสังเกตบ่ว่าเถาวัลย์ทั่วไป มันสิเลื้อยทวนเข็มนาฬิกาเสมอ บอกให้รู้ซื่อๆ ดอก